ทุกคนวันนี้เราไปที่ไหนกันจ๊ะ
โอตาโล
<laughs> ว้าว เป็นไงคะดา อร่อยมากเลยเหรอ เราชอบกินหอย
บาฟุนอุนิ เป็นไง
ไหนขอความ
ปู เสร็จสองเด้งมาก
เนาะ ดีมากเลยเขาทำให้ได้ดีอ่ะ ทำไมดีอ่ะ อยากกินทั้งกล่องเลยอ่ะ
ใช่จะไปรู้นะ
นะ ได้ไหม ว้าว ครับ เป็นไงคะ ปกติ king crab จะเค็มมาก
ที่มาบุฟเฟ่โรงแรมมันคือแช่แข็งแช่เกลือ
อ๋อ สดๆเลยกันละเมื่อตะกี้อย่างที่เห็นว่าก็คือเขายังมีชีวิตอยู่ ส่วนคนนี้เป็นไงคะ เป็นไง ไม่เค็ม โอเค แล้วได้ละคะ นี่ โอ้แล้วพี่ระวังนะมันไหลลงเสื้อลูก นุ่ม โอเค วาย เอ๊ะหรือว่าจะเป็นการกินของเขา
โอ้ยหมดขาเลยเหรอ
อืม
ไม่แผ่วครับไม่แผ่ว เนี่ยคุณเข้ามาตามหานะครับ วันนี้โดยเฉพาะ Hairy Crab ผู้คนญี่ปุ่น
ชอบมากปูขนเนี่ยจะมีเอกลักษณ์คือถ้าว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย king crab หวานแล้ว อันนี้คือที่สุดแห่งความหวานแล้วก็กินได้ตามฤดูกาลเท่านั้นค่ะ ซึ่งฤดูนี้คือฤดูของเขา อันนี้มากินแบบนึ่งเฉยๆ อืม
เนื้อมันจะซุยๆกว่า
เนื้อจะละเอียดกว่าแล้วก็